อันนี้คือแม่น้ำมูลเด้พี่น้อง กว้างครับ กว้างประมาณ 200 เมตรฮะ หม่องที่เขาเฮ็ดแก้มลิง หม่องที่ชาวบ้านเพิ่นได้เฮ็ดแก้มลิง มีโครงการขุดบ่อ ขุดทรายขาย แล้วก็ขยายแม่น้ำมูลให้กว้างขึ้น จากเดิมประมาณ 50 เมตร ให้เป็น 200 เมตรฮะ ขุดลอกเฮ็ดคือแบบทะเลน้ำจืดฮะ ขยายให้มันกว้างขึ้น แล้วก็เฮ็ดเป็นแก้มลิงพี่น้อง เพื่อสิได้กักเก็บน้ำนี่ไว้หลายๆ ไว้ใช้หน้าแล้ง ฤดูบ่มีน้ำ ฤดูน้ำแห้ง ช่วงเดือนมกรา กุมภา มีนา เมษา ก็สิได้ใช้น้ำแก้มลิงที่เฮ็ดไว้นี่แหละครับ เอาไปใช้ในภาคเกษตร เป็นไดพี่น้อง บรรยากาศรอบด้าน งามดีบ่พี่น้อง อันนี้คือจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอพุทไธสง ตำบลมะเฟือง หมู่บ้านม่วงใต้ พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับ